สวัสดีครับผมสาวอีสาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ยใส่ผ้าไปยิงหมูหอนยานชาวอีสาน อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ทั่วโลกรักษาสุขภาพด้วยเนาะเริ่มต้นหัวคลิปพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามา
อืม
นี่อากาศจะเป็นครึ้มๆหน่อยนึง นั่นบ่
อากาศเย็นๆ หมอกลงจ้ะเออ
เออ เย็นๆหน่อยนึงพี่น้องตอนเช้า
เออ
แดดยังไม่ออกเลยหมอกเต็มนี่เลยครับ
อืม
วันนี้บ่าวเหนือสาวอีสาน ตื่นเช้ามาหน่อยเนาะเพราะว่าอยากได้ยินเสียง
อืม พี่พี่คนไทยมาเก็บมันฝรั่งจ้ะ
ได้ยินเสียงมันเนาะสาวอีสานเนาะ
เออ
ได้ยินเสียงเพิ่นก็เลย
อืม
รีบอาบน้ำรีบนี่ก็มาตั้งใจมาถ่ายแต่จะถ่ายใกล้มันได้ถ่ายใกล้หรือว่ามันได้มันได้มั่วเนาะแต่สาวสารลองเปิดประตูนี่ดู
อืม คิดว่าบ่น่าจะถ่ายใกล้ได้ เพราะว่าเกรงใจพี่เพิ่นนำ
เห็นอยู่ คนไทยทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าคนมาอย่างก็สาวสารดูข้างหลังโรงงานพอดีนะสาวสารเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ปูนคนไทยหมดเลยพี่น้องเอ้ย ปูน เพิ่นได้เงินเดือนกันเท่าไหร่เมื่อสาวสารเนาะได้เยอะอยู่เนาะ
ได้เยอะเลยเนาะ งานเหนื่อยก็ต้องได้เยอะ
อืมสาวสารไปทำงานกับเพิ่นบ่
เพิ่นบ่รับดอกสาวอีสานอ้วนโพด เพิ่นย้านสาวอีสานเป็นลมเป็นแล้งจ้ะ
<laughs> ท้ายนี่สงสัยเห็นแล้วสาวสารต้องขึ้นไปถ่ายข้างบน
อืม ขึ้นถ่ายข้างบน
อืมไม่ใช่ไปถ่ายข้างบนบ่สาวสาร
อืม
เนาะไปถ่ายข้างบนดีกว่าเนาะ
เพราะว่าต้องไปซูมข้างบนถึงจะเห็นชัด
แม่นอยู่นี่ครับ
กระสอบนี่ทำไมไม่ใส่ให้เต็ม อันนี้ไม่สวยติ
เดี๋ยว บอที่ยังทันได้เก็บตัวนี้สาวสารนี่นี่เงี้ยหน้ารถไถยังทันได้เก็บตัวนี้
อ๋อ
เนี่ยแป้งนี่ยังทันได้เก็บเลย
นี่คลิปนี้เดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะขึ้นไปถ่ายบนหน้าต่างซูมให้พี่ๆเห็นว่าพี่ๆทำงานยังไง
แม่นอยู่ แม่นอยู่
แต่คลิปต่อไปนะ
เออ
ถ่ายเต็มๆ
เออ
เก็บมันฝรั่งลูกเล็กๆ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปติดตามไปถ่ายข้างบนดีกว่าเนาะ
<laughs> เออ
คุณพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาถ่ายข้างบนเนาะสาวอีสานเนาะ
เกรงใจพี่เพิ่น
อืมเกรงใจพี่เพิ่นครับคุณนะ
พี่เพิ่นทำงานเหนื่อย
คนไทยทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะเพิ่นมาเก็บพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ นะ
พี่เพิ่นทำงานเหนื่อยจ้ะ
นี่ครับ อืม บ่าวเหนือสาวอีสานดูแล้วเพิ่นเมื่อยเมื่อยดิพี่น้องเอ้ย ก้มๆเงยๆเนาะสาวอีสานเนาะ
ต้องเร็วเพราะ งานที่บ่าวเหนือสาวอีสานทำอะบ่ได้ครึ่งพี่เพิ่นหรอกจ้ะ
แม่นอยู่
อืม มันเป็นงานรายวันงานเหนื่อยแต่ก็ได้ตังค์เยอะกว่าบ่าวเหนือสาวอีสาน
เพิ่นก็ได้เงินเยอะครับ คนไทยทั้งหมดเลย แต่เป็นก็สนุกสนานนะเนาะ
อืมไทยเราทำงานเข้าทีมกันกับเพื่อนร่วมงานได้ดีแต่ความสุขของไผของมัน
คุณน่ะ
พี่มันจะเก็บมันฝรั่งใส่ กะละมัง
แม่นอยู่ไปเก็บใส่กะละมังครับพี่น้อง
อืมพี่ผู้หญิงเนี่ยเก็บใส่กะละมังจ้ะแล้วก็ ผู้ชายน่ะจะโยนกะละมังต่อๆกันไป โยนกะละมังใส่กระสอบปุ๋ยใหญ่น่ะ
คุณน่ะ
นี่นี่ยังผ่านไปเป็นชั่วโมงพี่เพิ่นยัง ล้าไปแล้วนะเริ่มเหนื่อยแล้วนะเห็นบอก เห็นล้าแล้วดีนะเมาเหนือเมื่อกี้สาวอีสานเห็นรอบแรกนะลงรถมาอู้ย
อืม เร็ว
ยังก็จะรวดเลยจ้ะ หยิบมันฝรั่งใส่กระมังโยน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 เลย นี่เริ่มเหนื่อยกันแล้วดินี่ โอ้ยดูคนไทยเขามาทำงานในเกาหลีด้วยจ้ะคนที่ทำงานรายวันน่ะ
แม่นอยู่
สุดยอดจริงๆดิคุณ บางคนเห็นบ่าวเหนือสาวอีสานโอ้งานในเกาหลีคงเหนื่อยน่าดู ต้องดูงานรายวันแบบนี้จ้ะนี่
จะ อันนี้ขนาดหมอกตกขนาดนั้นเนาะ
อืม อันนี้ยังแดดยังไม่ทันได้ร้อนเนี่ยนี่พี่ ในช่วงบ่ายนี่จะต้องทำงานแบบนี้ก้มเงยก้มเงยทั้งวันร้อนอีก
ครับคนเสื้อดำคนเสื้อดำมันเฒ่าแก่เลยนะสายสาร
นี่
ยืนเฝ้านะ
บ่ฮู้ว่าสาวอีสานได้ยินผิดหรือยังไงจ้ะเฒ่าแก่จะพูดไทยได้ด้วยเหรอเนาะ
เร็วเร็วเร็วดิ
เร็วเร็วเร็วอยู่ตลอดเวลาจ้ะ ยังว่าถ้างานเหนื่อยค่าตอบแทนสูง คนไทยเขาก็อดทนกันได้เนาะ
อืม แต่พี่ก็มีความสุขในการทำงานเพิ่นในสถานเลย
อืม
เพราะเพิ่นเหนื่อยเพิ่นก็ได้เงินเยอะ
เหนื่อยกันแล้วจ้ะเริ่มพักกันแล้ว
ไปเดี๋ยวติดตามตอนแรกในสถานเนาะ
อืม
แต่ตอนเย็นๆถ่ายอีกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เห็นเพิ่นแล้วก็นี่
เหนื่อยจ้ะ โอ้ย
นี่เพิ่นก็ยืนพักอยู่นี่สถาน
สู้กันจริงๆเลยจ้ะ แต่สาวอีสานน่ะทำบ่ได้ดอกจ้ะ
แม่นอยู่ไป แต่เพิ่นแต่เพิ่นก็ให้พักนานนะชาวอีสาน
พักนาน ปวดเอวเนาะ
อืมแม่นอยู่เพิ่นก็ให้พักนานนานนี่ครับ คนเกาหลีมีอยู่นั่นสามคนชาวอีสานนี่
มีคนเกาหลีพร้อมติ
อืมหัวหน้าละ
นี่นะจ๊ะบางคนเข้าใจว่ามาทำงานเกาหลี ได้เงินเยอะเงินเยอะ
อืม
มาดูงานด้วยจ้ะแบบนี้แหละคนที่เพิ่นได้เงินเยอะๆนะ เพราะว่างานกันหนัก
แม่นอยู่งานเพิ่นก็หนักครับพี่น้องเอ้ยเงินเพิ่นก็เลยได้เยอะ
อืม แต่งานบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยได้เงินน้อย ได้งานแต่ให้หนักมากเนี่ย
แม่นอยู่
อืม เนี่ยที่พี่เพิ่นได้เงินเยอะกว่างานคือแบบแบบนี้เลยเมื่อยมากเลย ก็พี่เพิ่นก็ความอดทนสูงอีหลีเนาะทำทุกวันน่ะอ๋อ
แม่นอยู่ความอดทนสูงสูงเด้พี่น้องเอ้ย
ยิ่งช่วงเก็บเกี่ยวมันจะฤดูการเก็บเกี่ยวพืชผลผักผลไม้เนี่ย คือจะไม่มีวันหยุดเลยนะ ฝนตกยังต้องใส่ชุดเสื้อกันฝนลุยฝนทำงาน
อืม
อืม
ไว้สวนน้องๆเขาไปรับจ็อบสักชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่พี่น้องเอ้ย ไปบ่น้องน้อย ไปรับจ็อบอะไรไปสักชั่วโมงบ่
เจ็บแอวเป็นเดือน
แต่เพิ่นก็จะมีรถไถไถนะพี่น้องเอ้ย
แต่บ่าวเหนือไปถ่ายใกล้บ่ได้จ้ะ
นี่ครับ ได้ใกล้บ่ได้ครับเนี่ยเพิ่นจะมีรถไถไถก่อนนะพี่น้องแล้วก็จะมีคนเดิน ตาม ตามตูดคนหนึ่งเห็นไหม
ไอ้ถ้าเราเห็นเมืองนอกเมืองฝรั่งเพิ่นจะมีสายพานเก็บมันฝรั่งขึ้นไปเลยแม่นบ่เนาะ
นะ เนี่ยครับ อืมเนี่ยครับมันจะมีคนตามตูดรถไถคนหนึ่งแล้วคอยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับเคลียร์ลงเคลียร์ลงเคลียร์ลงแล้วคนเก็บหน้าที่เก็บก็เก็บไปเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าไปเนาะสาวอีสานเนาะ
พี่คิดดูจ้ะ ทำทั้งวันแล้วก็ทุกวัน
แม่นอยู่ทั้งวันและทุกวันพร้อมนะครับ
เออ
คนเก็บนั่นเมื่อยนะสาวอีสานเนาะ
คนเก็บเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะ คนเก็บ สองสามคนแรกก็จะจะเป็นผู้หญิงเลยที่เก็บใส่กระมังน่ะ
อืมแล้วผู้ชายก็
ที่ ผู้ชายลากกระมังโยนใส่รถลากกระมังโยนใส่รถ ผู้ชายมันยังได้ยืดเอวยืนตรงขึ้นนะไอเห็นบอก
อืม
แต่ผู้หญิงเนี่ยเจ๊เนี่ย
นี่ครับ มันมันก็จะไหลไปตามข้างล่างเครื่องนะพี่น้องเอ้ย นอน
แต่เทคโนโลยีของเกาหลีอาจจะยังบ่ถึงล้ำถึงตามเมืองฝรั่งที่บ่าวเหนือสาวอีสานเคยดูใน ยูทูบเนาะอ้ายเนาะ
แม่นอยู่
เพราะว่าตามเมืองฝรั่งทางยุโรปน่ะมันจะไหลขึ้นสายพานเก็บใส่ถังคนเดียวมันเลยเนาะ
อืมแม่นมันจะมีคนคนหนึ่งครับ คอยเคลียร์คอยอย่าง
เกี่ยมันฝรั่งให้เป็นกองแม่นบ่
อ่า แต่คนที่เมื่อยที่สุดคือเนี่ยครับ แก๊งที่เก็บเนี่ยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ในเขตภาคเหนือที่บ่าวเหนือสาวอีสานอยู่เลยจ้ะพี่เมฆบอกว่า แกล้งรายวันแกล้งอาราไบแกล้งเนี่ยเนี่ยคือทำงานสุดยอดของเขตนี้เลยสั่น
แม่นอยู่
แบบเร่งงานให้เฒ่าแก่นะจ๊ะ น่าจะคนใส่หมวกอยู่ข้างกระสอบปุ๋ยใหญ่นั่นแหละจ้ะหัวหน้าเฒ่าแก่นะ น่าจะคนนั่นแหละ อืมพอเนาะ เนี่ยเนาะ
อืม
โอ้ยก้มอยู่ที่ทั้งวันน่ะเนาะ ถ้าบ่าวเหนือไปทำบ่
สงสัยมันรอดพี่น้องเอ้ย อืมสาวๆไปจะไปต่ำบ่าวเหนือมีภาพมันแบบนี้นะ
โอ้
มันสั้นนะสาวจ้ะ
ได้บ่าวเหนือก้มเงยก้มเงยอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะเลิกงานมาตอนเย็นโอ้
โอ้ย
ย เอวเคล็ดเลยแหละ แต่มันดีตรงตอนนี้ช่วงนี้อากาศตอนเช้าๆเนี่ยหมอกมันลงมันเย็นอยู่จากเขตนี้เนี่ย
อืม
มันดีอย่างหนึ่งคือมันเย็นๆอยู่
โอ้ยพอมีไปเช็ดเหงื่อเห็นว่าสาวๆเมื่อกี้
อืม เนี่ยจะบางครั้ง คนที่อยู่ต่างประเทศหรือที่อื่นๆเห็นคนไทยในเกาหลีใช้เงินบอกว่าใช้เงินเปลืองซื้อของกินเปลืองเวอร์หรูหรังอลังการนะจ๊ะ ดูเวลาพี่เพิ่นทำงานเนาะ
แม่นอยู่
บางครั้งพี่เพิ่นก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองจ้ะก็เข้าใจเพิ่นอยู่นะ บอกว่าคนที่มาทำงานเมืองนอกทำไมต้องใช้แบรนด์เนมใช้อย่างเนี่ยจ้ะดูการทำงานเขาบางคนอือ
มันก็สม มันก็สมที่เพิ่นอันนี้เนาะสาวอีสานเนาะ
ก็ต้องซื้อของขวัญให้เป็นกำลังใจตัวเองในการทำงานบ้างนะจ๊ะ
นี่นี่คนเสื้อดำนี่สาวอีสานสีม่วงนี่
เถ้าแก่น่ะ
อ่า หรือไม่ใช่คิโมโตะ
บ่แม่นคิมิโตะบ่สูงปานนี้
ไปพี่น้องจากลาไปก่อนนะครับ จากลากับคลิปนี้ ขอหนึ่งไลค์และหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้พี่กับพ่อมด้วยพี่น้องด้วยบ่าวเหนือก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปได้แค่นี้ครับ
จะไปถ่ายใกล้ๆพี่เพิ่นก็เกรงใจพี่เพิ่นจ้ะ
อืมถ่ายใกล้เพิ่นก็ เกรงใจพี่เพิ่นครับ
ทำงานเหนื่อยด้วย
อืม โอ้มือสั่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนขายแรงด้วยนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆเด้อพี่เด้อทุกๆคนเด้อ ก็ งานไขงานมันนะสาวอีสานเนาะ
แม่น พี่เพิ่นก็มีความสุขในแบบที่งานที่เพิ่นเลือก
เออมีความสุข แม่นอยู่
อืม ค่าตอบแทนพี่เพิ่นโอเค เพื่อนร่วมงานโอเค เถ้าแก่โอเค ถึงงานที่หนักก็
เพิ่นก็สู้ได้
พี่เพิ่นก็มีความสุขในทุกๆวัน เพิ่นก็สู้ไป
อืม
อืม
ไปช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังเออ Subscribe ในช่องบ่าวเหนือสาวอีสานนำเด้อครับเด้อจากลาไปก่อน
กด Subscribe มือ ภาพอาจจะสั้นๆนิดนึงจ้ะ เพราะว่าบ่าวเหนือใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายด้วยอืม
อืม แม่นอยู่ ติดตามคลิปหน้านะครับ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะบ่ว่าจะคนไทยที่อยู่ประเทศไทยหรือทั่วโลก
ครับ ครับ
ทำงานที่ไหนก็ดูแลซึ่งกันและกัน สู้งานสู้กันไปนำกันเนาะ สู้ไปด้วยกัน
อืม
วันหนึ่งอะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองเนาะ
ครับ
อืม
จากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ